สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
WatchWhy Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า และตามคำเรียกร้องของทุกคน
อืม อืม
ใช
ยังอยู่กับ
่
The Wall Song 140 กับอีก่คู่หนึ่งที่โดน
ใช
spoil ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ spoil ทุกคนด้วยการตั้งชื่อคลิปไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าไม่น่าจะ spoil ใครแล้วแหละ ผ่านมาสักระยะนึงแล้วเนาะ
ใช่
จริงทุกคนน่าจะดูกันแล้วอืม
ทุกคนน่าจะรู้กันไปหมดละ
ก็คือหนูนากับจูเนียร์
ใช่และหลังกำแพงก็คือ
ซีพฤกษ์
ตื่นเต้นมากแก
ถูกต้อง
เพราะว่าเพลงที่เขาร้องเป็นเพลงโปรดของฉัน สลักจิตสลักใจ
อืมอืม
เวอร์ชั่นของทั้งสามคนจะเป็นยังไงก็คือตื่นเต้นแล้วนะ
เออ ฉันว่ามันต้องปัง
เออด้วยหลาย ๆ อย่างเนาะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
ถูกต้องครับแน่นอน WatchWhy มี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive member จ้า
จ้า
และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
Super Thanks ฝากด้วยค่ะ ตามธรรมเนียมของ The Wall Song นะคะ เราไม่ได้ดูรายการเต็มๆนะทุกคนดูเฉพาะคัทที่เป็นเพลงนะจ๊ะ
อืม
ไป
ใช่จ้ะ ไปดูกันเลย
แต่ฉันชอบคู่นี้ด้วยนะ ฉันตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ IG นี่
รู้ดีเราคงไม่มีวันพบเจอ
แต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
อืม
แอบ
เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
เธอนั้นฝังไว้ในใจ จากวันนั้นกันนาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่าง
โอ้คิดถึงเสียงหนูนามากเลยอะ
จริง
สวยงา
เสียงเขา
ม
ใสแบบสว่าง
เมื่อเราต่างเดินทางไปพ
สมกับที่ได้พากย์ดิสนีย์จริงๆแหละ
บ
เขาพากย์เป็นใครนะเจ้าหญิงคนไหนนะ
คนที่แสนดี
แอนนา
ลืม
แต่
เออ yes sir
แม้
แล้วเขาร้องเพลงเกี่ยวกับดิสนีย์
จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง
ไม่ได้ยินจูเนียร์ร้องเพลงนานแล้วเหมือนกัน
ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที
ตื่นเต้น
ไม่ได้รำร้องให้เธอกลับมา
คัดอยู่
แค่นี้
เออ
คัดอยู่
ที่ต้องเลิกลาไม่ได้อ้างว้างไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีขอให้บางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา
รู้เหรอคุณเพื่อนรู้เหรอ
เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะนานเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้ แม้จะลึกเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ
โอ้ ชุดดีมาก
หล่อมาก
คืนในฝัน
หล่อมาก
อิงซบบนเงาของเธอ
react ติช่าคือกูมาก
ในอ้อมกอดเขา
หล่อมาก
แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอ
ยังปากค้างอยู่เลยอ่ะ
ไปจากความทรงจำ แอบยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝัน
อ่ะเขินเวอร์
บนเงา
วงแตกสุด
ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่
ชุดดีมาก
ๆดี
เคย
เลยอ่ะ
มาก
ได้พบเจอ
เฮียดีมากเลยอ่
ก็
ไม่
ะ
ไม่เคย
หุ่นเขา
น้อง body สวยอ่ะเอาเขินเฮียอะไรครับเนี่ย
เลือนลบเธอ ไปจากความทรงจำ
ปวดแก้ม
อะไรน่ารัก
เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
กริ๊งจริง
เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ
วู้
อ้อมกอดเขาจะนานเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้
ผิดแน่เลยทุกคนกลั้นเวอร์
แม้จะลึกเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ
และจิ๋วมากเลยสองคน
ในอ้อมกอดเขา
หนูนะขมวดคิ้ว หรือว่าเขาเคยคิดถึงแน่เลยอ่ะต้องพูดถึงแน่เลยอ่ะ
เขาต้องเคยพูด จริง
ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
แล้วโดนหลอกเป๋แน่เลย
แอบยังแอบนัดพบเจอกับเธอ
โอ้ยน่ารักจังเลย
บางคืนใน
โอ้ยมี combination ที่น่ารักว่ะ
ฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ
สองคนนี้เขาเริ่มน่ารักนะ
น่ารักเนอะ
ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
คือหนูนาขอรองเท้ารักแต่หนูนาตัวเล็ก
จิ๋ว
เลยอ่ะ ใส่สูงมาก
ในใจซ้ำ
ตัวเล็กทั้งคู่
แต่คุณจูนเขาก็ยังสูงกว่า
เอ่ย
ๆไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
ปวดหัวเฮียปวดหัว
แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักมา
cutie มาก
ก จบ
เป็น combination ที่ว้าว
ปังละ
ว้าวนะ
วันนี้ชื่นชมครีเอทีฟกับโปรดิวเซอร์มาก
จริง
ถือว่าจับ match กันแบบ
ดีเลย
คือมันไม่ใช่แค่ต้องมี story ร่วมกันแหละ มันต้องทำให้คนดูแบบ
อืม
รู้สึกว้าวด้วยว่าแบบ เฮ้ยเขาไม่น่าวนมา
เออ เจอกันได้เลย
ทำอะไรด้วยกันได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ชอบอ่ะ รู้สึกว่าแบบเนาะ
เนาะ
The Wall Song มันเซอร์ไพรส์ด้วยความที่แบบคอนเซปต์รายการคือมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาแหละคนก็แค่แบบ
อืม
เดา
เดา
มาเดามาทายอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายคือเพลงอ่ะ มันจะยังวนกลับมาฟังซ้ำๆกัน
ๆอืม
จริง
ได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆของที่
อืม
ซุปตากับหลังกำแพงเขาได้
ใช่
ร้องร่วม
มา
ร่วมกันร้อง
กัน
น้องเป็นเวอร์ชันในรายการ
ซึ่งบางคนคือแบบ ไม่มีโอกาสด้วยซ้ำที่จะมาวนเจอกันคือคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ
จริง ว่าจะเจอกันยังไง
เขาช่างจับมาเนาะ
สร้าง ช่างจ้า
แต่บางคนก็ไม่เคยเห็นเขาร้องเพลงก็อุ้ยร้องเพลงเพราะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง แต่นี่คือแทบจะเป็นนักร้องกันทั้งหมด
อืม ใช่ใช่
ใช
มีซิง่เกิลของตัวเองทั้งหมด
สายประกวดสายประทับ
ใช่
เพราะมาก
อะไรอย่างนี้เออ
เพราะมาก
น่ารักแล้วก็ถามว่าถ้าไม่ได้ดูแต่แรกเราจะฟังออกไหมว่าเป็นเฮียก็รู้อยู่เนาะ
แอบรู้อยู่
เนาะเนาะ
แอบรู้
เพราะว่าเราฟังเสียงเขามาเป็น10 EP แล้วเนาะ
เออ เออเพราะว่าเราฟังเสียง
อาจจะเพราะว่าเฮียเสียงร้องกับเสียงพูด
เออ พูดคล้ายๆ
พูด
พูดอะ
คล้าย
กัน
คล้ายกัน
กัน
อืมเขามีความเสียง
คล้ายกัน
นุ่มๆ
จริง
ทุ้ม
อย่างตอนนูนิวนี่จำไม่ได้ในวักแรกๆ น้องๆบอกจำได้อยู่ค่ะ
ๆอ่าแบบว่าฟังเสียงเอาเลยอืมเราอาจจะแบบว่ามือใหม่
ก็ฉัน beginner ไง แต่เฮียคือพูดกับร้องคือคล้ายกันมากเลยจับได้แบบง่ายอยู่แต่ก็เข้าใจได้อยู่ว่าแบบบางทีคือเหมือนจะถูกแต่เขาจะโดนเป๋ไง
อืมอืม
โดนปั่น
รายการ มันเป็นแบบรายการเชิงนั้นเนาะ
อืม เพราะว่านี้มันค่อยเขวได้ไงแบบว่า
ใช่
คณะกรรมการคนที่มานั่งต่างๆก็คือ
กิมมิคของรายการเลยแหละทำยังไงก็ได้ให้ตอบไม่ถูก
ต้องช่วยกันปั่น ใช่ แบบว่าเอ๊ะเขาจะไปถูกแล้วแต่ว่าต้องปั่นให้
ชอบเวลาเขาแข่งกัน
ลวน
เนาะ
จริง
เออ
รู้สึกน่ารัก
เออ
ชอบมากคือนี่ค่อนข้าง FC
หนูนา
จูเนียร์หนูนามาก เราชอบคู่เขามาก แล้วก็
โอ้ยนี่ก็ติดตามวอล์กที่เขาไปเที่ยวเสมอเลยน่ารักมาก
ใช่คือเรารู้สึกว่า ไลฟ์สไตล์เขาน่ารัก แล้วก็แบบชอบดูการแต่งตัวของเขาด้วย
อืม เขาชอบ match กันเวลา
เขา
เนาะ
ไปเที่ยว
ชอบ match กัน แล้วคือแบบ
<laughs> น่ารัก
สไตล์แบบเขาดีมาก
นี่ชอบไปดูสัมภาษณ์เขาแล้วแบบ
น่ารักมาก
เหมือนจูเนียร์บอกก่อนหน้านี้คือหนูนาเป็นคนไม่แต่งตัวเลย
อืม
แล้วพอเหมือนแบบว่าแฟนมาจับแต่งกลายเป็นแบบน่ารัก เพราะว่าแบบจริงๆคือเป็นคนที่ใส่อะไรก็ขึ้นอยู่แล้วอะ
จริง
อืม
แล้วพอเหมือนแบบเขาแบบ character ใกล้กันจับ match เสื้อผ้าเขาก็ยูนิเซ็กซ์มาสลับใส่กันได้
อืม
คือเขา body ใกล้กัน
น่ารักมากเก่ง
ใช่
คือน่ารักมากมึง
ตัวเล็ก น่ารักมากจริง
นี่ชอบดู vlog เขาเวลาไปต่างประเทศ
ชอบดู
ๆโอ้เหมือนกันเลย
มากแบบ joy แบบ enjoy มากเหมือนได้ไปกับเขาอะเราชอบคุณจู
อืมอืม
จูเนียร์แต่งตัวน่ารักมาก
ด้วยแหละใช่แต่งตัวเก่ง
เขาเป็นแบบ
เตอร์เท
เขา taste ดีมากมึง
fashionista ใช
taste ดีมาก
่
item คืออยากซื้อตามแต่ไม่มีปัญญา
จริง จริง
รู้สึกว่าแบบเขาจับ match ชุดเก่ง
จริงจริงเขาเก่งแต่งตัวเก่ง
เวลาเขาได้สปอนอะไรฉันแบบชอบมากเลยอะ
อืม
แต่วันนี้ ซีพึกชุดดีมาก
เออดี
มีความ
โห
ดี
เป็นเลื่อมเลื่อมนิดนึงเนาะในตัวสูตร
เนาะ
ปังปัง
อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆคือแค่อยู่หลังกำแพงคือ body คือเงามาดีเลยอะ
เงาแบบว่าสูงโปร่งมาก
เงามาแบบโห
เกือบจะเลยอันนี้แล้วนะ
จริง
อืม
เกือบจะเลยกำแพง
นี่ไม่รู้คลิปนี้จะ ลงตอนไหนอะลงก่อนพอดแคสต์ไหมอะ หรือลงหลังก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้
ใบว่าเรามีคอนเทนต์พิเศษเกี่ยวกับคุณซีด้วยแต่คือไม่รู้ว่าอะไรมาก่อน
เออ
ใช
จำไม่ได้ทุกคน
จำตาราง
่
เพราะว่า
ออนไม่ได้
ตารางงงมากตอนเนี้ย
แต่เรามีทำอะไรสักอย่างกับคุณซี
เออ ใช่
ฝากติดตามด้วย
ติดตาม
เออ
หรือถ้าลงไปแล้วก็ตามไปด
ถ้า ไปแล้วก็ตามไปดู
ถูกต้องใคร
ู
แต่ถ้ายังไม่ลงก็รอ
ยังไม่ดูก็ไปดูเนาะ
ก็เราดู
ลุ้น
เออ
ใช่ บอกเลยว่าตัวจริง
มา
จริง
นะคะ
เอง
ใช่ดีใจมากๆสลักจิตจริงๆเป็นเวอร์ชั่นที่คนก็ไปร้องเยอะ
อืม
ใช่แล้วก็ร้อง
ทั้งชายทั้งหญิงอยู่แล้ว
ไม่ง่ายเลยเหมือนกันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ร้องยากมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างตัวคุณซีเองอ่ะเขาไม่ได้มาเป็นสายนักร้องมาตั้งแต่แรกแล้วเรารู้สึก
จริงจริงจริง อ่า
อืม
ว่าเออเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เก่งมากๆเลยนะก็ชื่นชมและติดตามผลงานต่อๆไปนะจ๊ะ
ใช่
ใช่ทั้งสามคนเลยเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ
ใช่ทั้งสามคนเลย จริงจ้ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย